สวัสดีครับนี่คือเดินหน้าประเทศไทยกับองค์กรอิสระเพื่อทำหน้าที่ในการคุ้มครองผู้บริโภคครับแม้ว่าจะมีความพยายามในการผลักดันองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคให้เกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับปี สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับแต่ว่า สิบแปด ปีที่ผ่านมาองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนก็พยายามผลักดันแต่ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมครับ ล่าสุดภายใต้การทำหน้าที่ของสภาปฏิรูปแห่งชาติก็เห็นชอบในหลักการกำหนดให้มีองค์กรอิสระเพื่อการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งเป็นอิสระจากหน่วยงานของรัฐตามที่คณะกรรมาธิการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภคเสนอหลังจากนี้ยังมีอีกหลากหลายขั้นตอนนะครับที่จะทำให้เกิดองค์กรลักษณะนี้ขึ้นซึ่งก็ตั้งเป้านะครับว่าให้เป็นองค์กรที่ปราศจากการควบคุมของรัฐสามารถช่วยเหลือตรวจสอบและให้ความรู้ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคอย่างเป็นระบบโดยต้องยอมรับนะครับว่าท่ามกลางเสียงสนับสนุนยังมีเสียงคัดค้านว่าจะซ้ำซ้อนกับองค์กรของรัฐเดิมที่มีอยู่หรือไม่วันนี้ได้รับเกียรติจากประธานกรรมาธิการปฏิรูปการคุ้มครองผู้บริโภคสภาปฏิรูปแห่งชาตินะครับคุณสารี อ๋องสมหวังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทับซ้อนกับองค์กรของรัฐที่มีอยู่เดิมหรือเปล่าครับ
เอ่อไม่ซ้อนเลยนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะว่าองค์การที่กำลังจะเกิดขึ้นใหม่เนี่ย เอ่อมาทำหน้าที่เหมือนอย่างที่ สภาปฏิรูปทำในปัจจุบันอย่างเช่นเสนอเรื่องความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภคอย่างเช่นเสนอเรื่องเอ่อการคิดค่าโทรศัพท์เป็นวินาที นะคะหรือเสนอเรื่องโครงสร้างราคาพลังงานที่เป็นธรรมกับผู้บริโภค
ครับ
หรือแม้กระทั่งเสนอร่วม ให้ความเห็นกับกระทรวงคมนาคมที่ คิด
ค่าโดยสาร
ค่าโดยสาร รถแท็กซี่ว่าจะปรับปรุงคุณภาพรถแท็กซี่ยังไงคือคือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยกระบวนการแบบนี้เนี่ยไม่เคยมีตัวแทนผู้บริโภคเลย
อืม
แล้วก็ ซึ่งการรับรองสิทธิของผู้บริโภคในในตามพันธสัญญาของประเทศไทยเนี่ยเราต้องให้ผู้บริโภคเนี่ยมีส่วนร่วมในการกำหนดกติกาเหล่านี้กับหน่วยงานรัฐ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยซึ่งตรงนี้สคบก็ต้องบอกว่าสคบก็ไม่ได้ทำหน้าที่นี้แต่ว่าสคบเนี่ยใช้อำนาจรัฐใช้อำนาจรัฐ
รับเรื่อง ครับ
คืออย่างเช่น เอ่อเกิดบริษัท โทรศัพท์มือถือเนี่ย
อืม
สคบออกประกาศว่าบริษัทมือถือเนี่ยต้อง ควบคุมสัญญา
ครับ
นะฮะหรือว่าห้ามคิดเป็นวินาทีอย่างเงี้ยถ้าสคบจริงสคบก็ออกได้นะฮะตัวเองก็มีกฎหมายแต่เนื่องจากว่ามีกสทชเนี่ยเพราะฉะนั้นกสทชก็ต้องทำหน้าที่ก่อน
อืม
สคบเนี่ยก็สามารถปรับสัญญาละ หนึ่งแสน บาท
อืม
แต่ว่าองค์การอิสระที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยเราไม่ได้ใช้อำนาจรัฐแบบนั้นแต่ว่าเราจะ เรียกว่าเอาเรื่องร้องเรียนที่เป็นความทุกข์ของผู้บริโภคเนี่ยอย่างเช่นโทรศัพท์ที่ปัดเศษจากวินาทีเป็นนาทีเนี่ย เอ่อเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ได้เกิดขึ้นสำหรับคนเดียวไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณอภิรักษ์กับสารีสองคนแต่ทุกคนเจอแบบนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นมันควรจะมีกติกาถ้าไม่มีกติกา หรือถ้ามีกติกาแล้วไม่บังคับใช้ก็ไป ทำให้ผู้บริโภครู้ว่ามีกติกานี้เพื่อช่วยกันทำให้กติกาเป็นกติกายังไงนี่คือหน้าที่ขององค์การอิสระแต่ว่าหน้าที่ที่จะไปปรับเนี่ยก็ยังเป็นของหน่วยงานของรัฐเพราะตรงเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ซ้ำซ้อนแน่นอนเพียงแต่บางเรื่องเนี่ยอาจจะช่วยกันทำงานมากขึ้นอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะฮะว่าเก้าสิบเก้าสตางค์ต่อนาทีของผู้บริโภคที่เรามีเนี่ย
ครับ
ใน สองจี เนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นองค์กรเนี้ยก็มีหน้าที่ที่ต้องทำให้ผู้บริโภครู้
อืม
ซึ่งถ้าถามว่า กสทช.ทำได้ไหมทำได้แต่ถ้าถามว่าขณะนี้เนี่ยมันพอไหมที่ทำหน้าที่แบบนี้ทุกเรื่องเนี่ยมันมันผู้บริโภคยังไม่รู้เลยเพราะฉะนั้นองค์การนี้ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยรู้มากขึ้นอย่างเช่นรู้ว่าเฮ้ยถ้าผ่อนมอเตอร์ไซค์เนี่ย
อืม อืม
ทำยังไงไม่ถูกยึดมอเตอร์ไซค์
อืม
ผ่อนรถยนต์ทำยังไงไม่ถูกยึดรถยนต์
อืม
ไฟแนนซ์จะคิดดอกเบี้ยยังไงที่มันไม่ถือว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอะไรเงี้ยนี่คือภารกิจที่เราก็ให้ทำได้ด้วยคือเรียกว่าขณะนี้มันยังไม่พอผู้บริโภคยังตกเป็น
อืม เหยื่อ
เหยื่อเบี้ยล่างมากกว่าเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราคิดว่ามีความจำเป็นที่ต้องมาช่วยกันทำซึ่ง
ครับ ครับ
ถ้าถามว่ามันมันมันช่วยกันทำแบบนี้มันจะเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคนะคะ
เริ่มต้นมาตั้งแต่ตอนที่มีรัฐธรรมนูญ สี่สิบ ห้าสิบ อะไรคือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถขยับขับเคลื่อนเพราะว่าถ้านับจนถึงตอนนี้ภายใต้การทำหน้าที่ของของของรัฐบาลของสภาปฏิรูปเนี่ยดูเหมือนว่าช่วงนี้มีความคืบหน้ามากที่สุดอะไรคือการแตกความแตกต่างระหว่างช่วงนี้กับช่วงนี้
คือเขาไม่อยากให้องค์กรนี้เป็นอิสระ
อืม
นะต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่อยาก
ภายใต้กลิ่นการเมืองที่ผ่านมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เอ่อทั้งเอ่อทั้งเอ่อเรียกว่าไม่ไม่อยากเอ่อทุกฝ่ายไม่อยากให้เป็นอิสระ
ทุกฝ่าย ครับ
ไม่อยากให้เอ่อมีอำนาจอย่างเช่นแม้กระทั่งเรื่องการฟ้องคดี
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเราก็พอเอ่อความเป็นอิสระเนี่ยอาจจะมีความสำคัญเพราะกฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็เขียนรับประกันความเป็นอิสระในเรื่องของการบริหารงานเพราะฉะนั้นเขาก็รู้สึกว่าคุมไม่ได้แต่จริงๆกฎหมายนี่มันออกแบบไว้เลยนะ
ครับ
คนเป็นกรรมการเนี่ยมีความผิดนะ
อืม
ติดคุก
อืม
ถูกปรับ
อืม
อืมแต่ขณะที่เราเชิญคนมาให้ข้อมูลเนี่ยเขาไม่มาเนี่ยเราไม่มีบทลงโทษเลย
อืม
อืมก็เรียกว่าจริงๆมันเขียนไว้คุมคุมองค์การเนี่ยมากหรือแม้ทั้งเรื่องการเงินสตงก็ต้องเข้ามาดูทุกปีก็ต้องไปรายงานกับครม.รายงานกับสภา
ครับ
ทุกสามปีเนี่ยต้องทำวิจัยประเมินผลเพราะฉะนั้นเราคิดว่าองค์การนี้มันอาจจะ อาจจะเรียกว่า เกิดในยุค ตกอับขององค์การอิสระ
ครับทำไม
แต่ว่าเขาเราก็อยากเห็นว่ามันควรจะเป็นอิสระ
ครับที่เขียนมาหลายๆอย่างนี่ดูเหมือนว่าเกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตที่หลายคนมีมีคำถามในใจกับเรื่องขององค์กรอิสระลักษณะนี้อยู่เหมือนกันถึงดีไซน์รูปแบบที่สามารถที่จะมีฟังก์ชันในการทำงานพร้อมถึงกลไกในการถูกตรวจสอบด้วยในในตัวเดียวกันเอง
ถูกต้องฮะเพราะเราก็คิดว่า องค์การอิสระเนี่ยมันก็ควรจะต้องถูกตรวจสอบได้และที่สำคัญองค์กรนี้สิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าจะทำให้ไปได้เนี่ยก็คือองค์กรนี้ไม่ได้ใหญ่มาก
อืม อืม
แล้วก็ทำงานในลักษณะเครือข่ายอย่างเช่นก็ต้องบอกว่าจริงๆเราอยากเห็น ผู้บริโภคเนี่ยสามารถคุ้มครองตัวเองซึ่งอันนี้เป็นเป้าหมายสูงสุดถูกไหมทุกคนรู้ว่าจะผ่อนมอเตอร์ไซค์ยังไงจะจัดการยังไงจะทำให้มีอาหารที่ดีมีคุณภาพยังไงคุณภาพชีวิตของตัวเองเป็นยังไงนั่นคือเป้าหมายของผู้บริโภคเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์การนี้ก็ทำให้เกิดเครือข่ายแทนที่จะมีเฉพาะมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคอยู่ในกรุงเทพอย่างเดียวทำให้เกิดทุกจังหวัดเลยได้ไหมใช่ไหมเพราะฉะนั้นชาวบ้านเดือดร้อนชาวบ้านอยากรู้ไปคุยไปถามเป็นเครือข่ายกันก็จะเป็นพลังของผู้บริโภคที่สำคัญซึ่งเราคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ระบบให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยทำแทน
อืมอืม ครับ
รู้เรื่องทุกอย่างตอบโจทย์ทุกอย่างเนี่ยแต่เราก็พบว่าสามสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำไม่ได้จริง
ครับผมถามสองเรื่องฮะหนึ่งก็คือจะลดต้นทุนในการเรียกร้องสิทธิ์ของผู้บริโภคได้มากขึ้นหรือเปล่าแล้วสองก็คือว่าจะทำให้ฝ่ายผลิตหรือบริษัทห้างร้านอะไรทั้งหลายเนี่ยผลิตโดยเข้าใจว่ากลไกต่างๆต่อไปนี้เมื่อมันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยการเอารัดเอาเปรียบจะน้อยลง
เอาแน่นอนเลยเรื่องเรื่อง ลดต้นทุนผู้บริโภคในการใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยผู้บริโภคไม่มีเพื่อนเลย
ครับ อืม
ไม่มีเพื่อนเลยถูกไหมทำอะไรก็ต้องทำด้วยตัวเอง
อืม อืม
แต่ว่าพอมีองค์การนี้อย่างน้อยคุณก็จะมี อองค์การที่จะเป็นที่ปรึกษาของคุณให้คำแนะนำช่วยเหลือหรือจะมีเพื่อนแบบเดียวกันเนี่ยมาช่วยกับคุณ
ซึ่งไม่ใช่ เอ็น จี โอ ซึ่งไม่ใช่มูลนิธิไม่ใช่องค์กรการกุศลแต่เป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการทำหน้าที่ตรงนี้โดยเฉพาะ
ไม่ใช่ ถูกต้องจริงๆองค์การอิสระเนี่ยไม่ใช่มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค
อืม
มูลนิธิเพื่อผู้บริโภคเราอาจจะเป็นพันธมิตร
อืม
อ่าเราก็อาจจะเป็นสมาชิกองค์กรหนึ่งแต่องค์กรนี้มันเหมือนองค์กรของรัฐประเภทหนึ่งนะฮะเพราะว่า รัฐก็ต้องมาสนับสนุนม
ในต่างประเทศมีในต่างประเทศมี
ี มีทุกประเทศฮ่องกงใกล้ๆบ้านนะฮะฮ่องกง
ครับ อืม
ถ้าไกลไปหน่อยประเทศอังกฤษเนี่ยก็ชัดเจน
อืม ครับ
นะฮะหลายประเทศเนี่ยมี
อืม
ญี่ปุ่นมีนะฮะเรียกว่าทั่วโลกเขาก็มีกันที่จะให้ มีองค์การผู้บริโภคเนี่ยไปช่วยให้คำแนะนำกับรัฐในเกาหลีเนี่ยเขาไปไกลถึงขนาดที่ว่า ให้คำแนะนำแล้วก็ตัดสินใจด้วยนะฮะว่าวันนี้เนี่ย บริษัทน้ำมันของเกาหลีเนี่ยจะตัดสินใจซื้อน้ำมันจากบริษัทไหน ของของเพื่อที่จะใช้
เขาทำการบ้านให้เลยเหรอ
ใช้ในประเทศ
อืมอืม
นะฮะแล้วก็ นอกจากนี้เราคิดว่าคนมักจะเข้าใจผิดว่าการที่มีการคุ้มครองผู้บริโภคเข้มแข็งแล้วเนี่ยจะทำให้ธุรกิจลำบาก
อืม อืม
อย่างคำถามของคุณอภิรักษ์ว่าเอ๊ะมันจะทำยังไงซึ่งจริงๆการมีการคุ้มครองผู้บริโภคที่เข้มแข็งเนี่ยมันจะช่วยยกระดับนะ
อืม
ก็คือว่ามันเหมือนกับ เหมือนกับผู้บริโภคในประเทศไทยเนี่ยรับรอง
ท้ายที่สุดแล้วก็คือข้อเสนอของสปชท้ายที่สุดก็ต้องผ่านการกลั่นกรองและถูกการตัดสินใจในขั้นสุดท้ายณวันนี้มีความหวังในใจอย่างไรบ้าง
เอ่อก็หวังนะฮะว่าขณะนี้สปชเห็นชอบที่ให้เดินหน้า การทำกฎหมายฉบับนี้การเปลี่ยนโครงสร้างการคุ้มครองผู้บริโภคในบ้านนี้เมืองนี้ในปัจจุบันที่เราต้องการ ให้ผู้บริโภคได้รับความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยตัดสินใจแล้วและขณะนี้อีกสามสิบวัน นะสามสิบวันเราก็จะเอากฎหมายฉบับนี้เข้าไปให้สปชได้ ดูแล้วก็ส่งไปให้ทั้ง สภานิติบัญญัติแห่งชาติและก็ทางรัฐบาลเนื่องจากว่าก็กฎหมายเนี่ยเขียนสนับสนุนเรื่องงบประมาณกับองค์การนี้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องไปให้คณะรัฐมนตรีตัดสินใจเราก็หวังว่าคณะรัฐมนตรีจะเดินหน้ากฎหมายฉบับนี้ท่ามกลางภารกิจของสปชที่ทำหน้าที่สร้างความเป็นธรรมให้กับผู้บริโภค
ครับขอบคุณคุณสาลีเป็นอย่างสูงครับ และนี่คือเดินหน้าประเทศไทยในมิติของการคุ้มครองผู้บริโภคโดยมีองค์กรที่จะเข้ามาทำหน้าที่โดยเฉพาะวันนี้ผมและท่านสปชลาไปก่อนสวัสดีครับ